กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดงานเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวาคม 2557 ณ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิวหรือบึงจิ๋ว อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ตามนโยบายของพลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ที่ให้เน้นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านความมั่นคง ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน โดยจัดขึ้นในวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมาภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์น้ำและรู้คุณค่าของทรัพยากรน้ำ กิจกรรมเครือข่ายปลูกพืชน้ำรอบบึงกิว กิจกรรมทหารพัฒนาคืนความสุขให้คนในชาติ กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การแข่งขันพายเรือยาว การจัดทำศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว4ด้านเป็นต้น แหล่งน้ำบึงกิวตั้งอยู่ที่ตำบลธงธานีและตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่บึงประมาณ 1,260 ไร่ มีการสร้างอาคารระบายน้ำ ทางเข้าน้ำถาวร บันไดปูน สร้างคันดิน ทางเชื่อมคันดิน รวมทั้งร่องน้ำรอบคันดิน ทำให้พื้นที่ดังกล่าว สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นจากเดิม 2.02 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 4.86 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้มีพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้น มีน้ำเพียงพอในการอุปโภค บริโภค และเสริมการเกษตรในพื้นที่ รวมทั้งยังสามารถเป็นพื้นที่แก้มลิง บรรเทาปัญหาอุทกภัย และภัยแล้งของประชาชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เชิงระบบนิเวศอีกด้วย ยนต์โชค ลุนพิจิตร ทีมข่าววิทยุอสมท101 รายงาน